อ้าว อ้าวค้างเลย โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็เอ่อมาพบกับผมนะฮะ นายอีโอเซอร์นะครับ วันนี้ก็เอ่อ จะมาฉลองนะครับ กับการที่เอ่อวิวนะฮะ ใน channel ผมเนี่ย ครบหมื่นวิวนะครับ ตอนนี้ก็มี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสอง วิวนะ ก็หมื่นวิวนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่ดูคลิปผมติดตามผมนะ สี่สิบห้า sub เองนะฮะ ก็ ใครก็อยากเอ่อใครก็ขอให้ทุกคนโปรโมทพ่อแม่พี่น้องครับ ขอ subscribe นิดนึงนะฮะ เพื่อจะได้เอ่อ เป็นกำลังใจนะฮะให้ผมทำผลงานต่อไปนะครับผม โอเค มา มาแค่หมื่นวิวแค่นี้เหรอ เสียเวลาอัดคลิปไปไหมนะครับ ไม่นะ ก็คือ ผมจะมาแจกเกมครับ เป็นเกมนะครับ ที่หลายคนผมว่าหลายคนมีแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ติดต่อผมมาได้นะ ก็คือ .a สอง ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบสี่ กิฟต์นะ ผมจะแจกหมดเลยนะครับ ผมไม่เหลือไปแล้ว นะ ก็ไม่เหลือไว้ดองแล้วนะฮะ ดองไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยขายได้ด้วยนะฮะ ก็ <laughs> มันขายได้กี่กี่เหรียญหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆ subscribe ทุกๆวิวนะ ทุกๆไลค์นะฮะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ใครอยากได้ .a สอง ก็ติดต่อทาง Skype ผมเลยนะฮะ หรือว่า Skype เนี่ย kan สี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ก็ ติดตามได้นะครับผม โอเคนะ ก็ขอบคุณนะฮะ ใครอยากได้ .a สอง ก็ทัก Skype มานะครับ โอเค แค่นั้นแหละ bye จ้า